ขอนอบน้อมแนวเนื้อพุทธังภควันตังภกกูสันทา อีกทั้งพระโกนาคมนา ภการสาปาพุทธโคดม พระศรีอริยเมตไตรถวยคาเนียววายเป็นบรรปฐม พุทธศาสตร์มังคันบังคม องค์บรมพระศาสดา องค์พุทธา แห่งเหนือนา บุญ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโยทางเมืองหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ
ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู ปัชฌา อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระ
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ
พระพุทธ
ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา
ธรรม บูชา
สังฆบูชา อาคี
ทานังวาลังคันธัง
สีวาลีจะมาเทลัง
อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังหันทัง สีวาลีจะมาเทลัง
อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโม
นะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อา หังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆ ปูเช มิ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจ กานันจะยังพลัง อา ราหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจ กา นัน จะยังพลัง อา ราหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจ กานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง